บางครั้งจุดเปลี่ยนของประวัติศาสตร์ไม่ได้ถูกกำหนดโดยกลยุทธ์ของผู้มีอำนาจ แต่ถูกจุดประกายโดยความมุ่งมั่นอย่างเงียบๆ ของคนธรรมดาคนหนึ่ง ในกรุงเทพประเทศไทยตรงข้ามกับสถานกงสุลที่ถนนรัชดา มีหญิงชราคนหนึ่งนั่งอยู่ที่นั่นทุกวันตลอด ยี่สิบ ปี โดยไม่หวั่นไหวต่อแดดฝนถือป้ายและประท้วงอย่างเงียบๆ เธอชื่อหลินไช่โจวจู ชื่อภาษาไทยคือจริยา ฤทธิ์เดชา ปีนี้เธออายุ แปดสิบ กว่าปีแล้ว วันนี้เธอจะขอพูดถึงถ้อยคำที่ฝังลึกในใจของเธอมานานหลายปี ถึงคนที่ยืนอยู่ตรงข้ามเธอเสมอมา ผ่านทางวิดีโอนี้ เอกอัครราชทูตจีนในกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ ท่านหันจื้อเฉียง ฉันได้ยินมาว่า ท่านเป็นเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยในปัจจุบัน ท่านอาจจะเคยเห็นฉันแล้ว หญิงชราที่ยืนอยู่ตรงข้ามสถานกงสุลจีนทุกวัน ถือป้ายและนั่งประท้วงอย่างสงบ ท่านอาจจะแปลกใจว่า หญิงชราที่มักจะยืนอยู่หน้าสถานกงสุลจีนทุกวันหายไปไหน ช่วงนี้ฉันมีธุระ ต้องไปที่ออสเตรเลีย ในช่วงนี้อาจจะไม่มีใครเห็นฉัน ตั้งแต่ปีคศสองพันสามจนถึงวันนี้ ผ่านไป ยี่สิบ กว่าปีแล้ว เอกอัครราชทูตที่สถานกงสุลจีนในกรุงเทพ ได้ผลัดเปลี่ยนไปคนแล้วคนเล่า แต่ฉันก็ยังคงอยู่ที่นี่ ในช่วงที่ท่านหลี่เจี้ยนดำรงตำแหน่ง ฉันเคยเขียนจดหมายถึงท่านสองฉบับ ไม่รู้ว่าท่านได้อ่านหรือไม่ ตอนนี้ได้ยินว่าท่านดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูต จึงมีความในใจบางอย่างที่อยากจะพูดกับท่าน หวังว่าท่านจะได้ยิน ฉันชื่อหลินไช่โจวจู ปีนี้อายุ แปดสิบ กว่าแล้ว ท่านคงสงสัยมากแน่ๆว่า คุณยายคนนี้ อายุขนาดนี้แล้ว ทำไมถึงมาที่นี่ทุกวันตลอด ยี่สิบ กว่าปี แม้ว่าจะมีลมฝน หรือแดดที่ร้อนแรงก็ขัดขวางฉันไม่ได้ ฉันชอบหาความลำบากหรือ ฉันกำลังประท้วงในรูปแบบที่สงบที่สุดเช่นนี้ เพื่อประท้วงการกดขี่ที่โหดร้ายต่อผู้ฝึกฝ่าหลุนกง โดยพรรคคอมมิวนิสต์จีน เป็นเวลานานกว่า ยี่สิบ ปี ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มีผู้ฝึกฝ่าหลุนกงจำนวนมาก ที่ถูกข่มเหงจนครอบครัวแตกแยก ถูกจับกุม และตัดสินโทษอย่างผิดกฎหมาย มีผู้ฝึกจำนวนไม่น้อยที่ถูกทรมานจนเสียชีวิต หรือแม้กระทั่งถูกปล้นอวัยวะในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ เรื่องเหล่านี้ท่านอาจเคยได้ยินมาบ้างแล้ว และนี่ไม่ใช่เรื่องของจีนแผ่นดินใหญ่เพียงอย่างเดียว มือสีดำคู่นี้ยังได้ยื่นออกไปทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยด้วย ประเทศไทยเป็นประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนา ประชาชนมีความเป็นมิตรและรักสันติ ในอดีตประเทศไทยมีความเห็นอกเห็นใจ และสนับสนุนผู้ฝึกฝ่าหลุนกงที่ถูกข่มเหงเป็นอย่างมาก ฉันจำได้ว่าช่วงปีใหม่ของปีคศสองพันแปด ในงานเฉลิมพระชนมพรรษาขององค์พระมหากษัตริย์ไทย ได้เชิญกลุ่มผู้ฝึกฝ่าหลุนกงให้จัดตั้งวงดนตรีสวรรค์มาร่วมเดินขบวนในกรุงเทพ เพื่อถวายพระพร แด่องค์พระมหากษัตริย์ ซึ่งได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากประชาชนชาวไทย นายกรัฐมนตรีไทยยังได้ให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ เอ็น ที ดี ที่ผู้ฝึกฝ่าหลุนกงจัดตั้งขึ้น เพื่ออวยพรปีใหม่ให้กับชาวจีนทั่วโลก ในขณะนั้นการสนับสนุนฝ่าหลุนกงของประเทศไทยถึงจุดสูงสุด แต่ภาพที่สวยงามเช่นนี้ กลับกระตุ้นให้พรรคคอมมิวนิสต์จีนรู้สึกไม่พอใจอย่างมาก ทำให้พรรคคอมมิวนิสต์จีนเกลียดชังและอิจฉาอย่างมาก จึงใช้วิธีการที่ไม่เปิดเผย เช่น การติดสินบนต่างๆ การข่มขู่ และวิธีการอื่นๆ เพื่อกดดันประเทศไทยอย่างเต็มที่ ในเดือนกุมภาพันธ์ปีคศสองพันแปด ภายใต้แรงกดดันของพรรคคอมมิวนิสต์จีน สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของไทย ได้จับกุมผู้ฝึกฝ่าหลุนกงชาวจีนจำนวน ยี่สิบสอง คนที่มาที่นี่เพื่อขอความคุ้มครอง ในขณะนั้น ฉันนั่งอยู่ตรงข้ามกับสถานกงสุลของพวกคุณ พวกเขาถูกพาไปทีละคนอยู่ข้างๆฉัน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ฉันได้ตัดสินใจแล้วว่าจะมาที่นี่ทุกวัน แม้ว่าจะมีเพียงแค่ฉันคนเดียวก็ตาม การยืนหยัดเช่นนี้ก็ได้ผ่านมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปี ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ฉันไม่เคยได้รับเงินจากบุคคลหรือองค์กรใดเลยแม้แต่สตางค์แดงเดียว ตรงกันข้าม ฉันประหยัดค่าใช้จ่าย ใช้เงินของตัวเอง ในการจัดทำเอกสารความจริง และรับผิดชอบค่าเดินทางเอง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะบอกความจริงให้คนจำนวนมากขึ้นได้รู้ ลูกๆของฉันมีครอบครัว และมีอาชีพของตัวเองกันหมดแล้ว พวกเขาทั้งหมดมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ สภาพครอบครัวของฉันก็ไม่เลวเลย ตามหลักแล้ว ในวัยนี้ฉันควรจะได้อยู่ที่บ้าน และเพลิดเพลินกับความสุขในครอบครัว ลูกๆของฉันก็หวังที่จะให้ฉันได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเช่นกัน ฉันตื่นนอนทุกเช้าประมาณตีสี่ตีห้า แล้วลากกระเป๋าใบเล็กที่เต็มไปด้วยเอกสารความจริง ขึ้นรถไฟใต้ดินมาที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นวันที่แดดร้อนจัดหรือฝนตกหนัก ถนนเส้นนี้ สถานที่นี้ ฉันก็อยู่ที่นี่เสมอ ฉันรู้ว่าท่านทำงานอยู่ตึกตรงข้าม ท่านมีหน้าที่ของท่าน และท่านก็มีความลำบากใจด้วย ตามคำกล่าวโบราณของจีนว่า คนที่ทำงานราชการจะบำเพ็ญได้ง่าย ประวัติศาสตร์บอกเราว่า แม้ในภาวะกดดันที่สูง คนก็ยังเลือกที่จะดำรงรักษาคุณธรรมไว้ได้สักหน่อย เมื่อครั้งที่กำแพงเบอร์ลินล่มสลาย ทหารจากเยอรมนีตะวันออก ชื่ออิงเฮนริช ถูกนำตัวขึ้นศาล เนื่องจากยิงผู้ที่พยายามหลบหนี ผู้พิพากษาบอกเขาว่า ในฐานะทหาร คุณไม่มีทางเลือก ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา แต่คุณมีสิทธิ์ที่จะยกปากกระบอกปืนขึ้นสูงอีกหนึ่งเซนติเมตร ทุกคนมีสิทธิในการเลือก ในประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ ก็มีเจ้าหน้าที่ทางการและตำรวจจำนวนมาก ที่เมื่อได้รับคำสั่งให้จับกุมผู้ฝึกฝ่าหลุนกง จะใช้วิธีการของตนเองเพื่อปกป้องพวกเขา มีตำรวจโทรศัพท์มาเตือน ก่อนที่จะตรวจค้นบ้าน ทำให้ผู้ฝึกฝ่าหลุนกง สามารถซ่อนหนังสือและเอกสารได้ล่วงหน้า พวกเขาได้ทำหน้าที่ของตนอย่างครบถ้วน และยังรักษาจิตใจที่ดีของตนไว้ได้อีกด้วย ท่านอาจกังวลว่าหลังจากที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนล่มสลายแล้ว ชีวิตของท่านจะเป็นอย่างไร ท่านควรทราบว่าในความเป็นจริง ตำแหน่งและความสุขที่ท่านมีในวันนี้ ไม่ได้มาจากการที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนมอบให้ แต่เป็นผลมาจากบุญกุศล ที่ท่านได้สะสมมาในอดีต หากท่านมีโชคชะตาเช่นนี้ ไม่ว่าท่านจะเกิดในระบอบการปกครองใด ก็ย่อมจะมีผลบุญเช่นนี้อยู่เสมอ สิ่งที่เราได้รับในชีวิตนี้ล้วนเป็นผลจากกรรมในอดีตชาติ และสิ่งที่เราทำในชีวิตนี้ จะสร้างสถานภาพชีวิตในอนาคต มีบางคนใช้ตำแหน่งหรืออำนาจของตน ทำเรื่องไม่ดีมากมาย ผิดศีลธรรมและสร้างกรรม ไม่เพียงแต่ทำให้ตนเองต้องเผชิญกับผลกรรมที่ไม่ดีในอนาคต แต่ยังส่งผลกระทบถึงภรรยา ลูก และคนใกล้ชิดอีกด้วย และมีบางคนที่ยังคงรักษาความดีของตนไว้ในตำแหน่งของตน ทำความดีมากมาย สร้างบุญกุศลให้กับตนเอง และวางรากฐานของคุณธรรมที่ดีสำหรับอนาคตของตน ฉันขอให้ท่านมีโชคลาภเช่นนี้ พรรคคอมมิวนิสต์จีนไม่ใช่ประเทศจีน และยิ่งไม่ใช่ประชาชนจีนทั้งหมด พรรคคอมมิวนิสต์จีนเป็นเพียงอำนาจที่เกิดจากวิญญาณที่ไหลเวียนมาจากเยอรมนี มันเป็นแนวคิดชั่วร้ายที่เข้ามาสู่แผ่นดินจีน ทำให้ประชาชนจีนจำนวนมากต้องทนทุกข์และเสียชีวิต มันได้ทำลายคนจีนหลายรุ่น และทำให้โลกทั้งใบเสื่อมโทรมและอันตราย ขณะนี้เป็นเวลาที่สวรรค์จะลงโทษพรรคคอมมิวนิสต์จีน ยุคใหม่ที่จะไม่มีพรรคคอมมิวนิสต์จีนของชาติพันธุ์จีนกำลังจะมาถึง ประวัติศาสตร์ได้ให้คำตอบไว้แล้ว หลังจากการล่มสลายของราชวงศ์ชิง ประเทศจีนยังคงมีอยู่ และพระราชวังต้องห้ามยังคงตั้งตระหง่านอยู่ที่นั่น ราชวงศ์ถัง ซ่ง หยวน หมิง ชิง ไม่มีราชวงศ์ใดที่เป็นนิรันดร์ แต่อารยธรรมจีนยังคงยืนหยัดไม่เสื่อมคลาย เราคือคนจีน ไม่ใช่คนของพรรคคอมมิวนิสต์จีน พรรคคอมมิวนิสต์จีนไม่เท่ากับประเทศจีน ประเทศจีนมีอายุยาวนานกว่า ห้าพัน ปี ในขณะที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนมีอายุเพียงแค่ เจ็ดสิบ ปี มันเป็นปีศาจที่มาจากตะวันตก ยึดครองแผ่นดินจีนและทำร้ายลูกหลานของคนจีน เราทุกคนคือบุตรของหยานและหวง ไม่ใช่ลูกหลานของมาร์กซ์และเลนิน ปัจจุบันเรือที่ชำรุดของพรรคคอมมิวนิสต์จีนกำลังมีรอยรั่วมากมายและกำลังจมลงไป หลายคนในระดับสูง ได้เตรียมทางหนีให้กับตัวเองและครอบครัวไว้แล้ว และได้วางแผนสำหรับการหนีจากเรือที่กำลังจมนี้ แล้วคนที่ถูกพรรคคอมมิวนิสต์จีนใช้ประโยชน์และถูกทำให้เป็นแพะรับบาปล่ะ เมื่อถึงวันที่ประวัติศาสตร์ต้องชำระบัญชี ผู้ที่มีส่วนร่วมในการข่มเหงจะต้องรับผิดชอบทั้งหมด วันนี้ฉันได้กล่าวสิ่งเหล่านี้กับท่าน ไม่ใช่เพื่อให้ท่านออกมาขัดขืนต่อพรรคคอมมิวนิสต์จีน หรือเพื่อเรียกร้องอะไร ฉันแค่หวังว่า ท่านจะสามารถเลือกทำสิ่งดีในขอบเขตที่ท่านทำได้และรักษาความรู้สึกดีๆไว้ และหวังว่าท่านและครอบครัวจะมีอนาคตที่ดีและสวยงาม
พลังของคนคนหนึ่งอาจดูเล็กน้อย แต่เมื่อมีผู้คนจำนวนมากเหมือนกับหลินไช่โจวจู ยืนหยัดอย่างไม่ย่อท้อ วันแล้ววันเล่า ความยุติธรรมและจิตสำนึกที่ดีจะต้องถูกปลุกขึ้นมา และรุ่งอรุณจะมาถึงตามกำหนดอย่างแน่นอน ทุกการเลือกที่ดีคือแสงสว่างที่อบอุ่นที่สุดในประวัติศาสตร์ ถึงทุกคนที่ยังมีจิตสำนึก